ครับมาดูหุ้นที่เชียร์วันนี้นะครับ วันนี้จริงๆก็ออก paper preview ตัว CK ด้วย แล้วดูราคาหุ้นมันก็ลงมาเยอะมากแล้วนะครับผมจาก peak ของเขาเคยวิ่งไปใกล้ๆ สิบแปด เนี่ย
อืม
อันนี้ก็เหมือนมาลงมาให้เล่นอีกรอบนึงนะครับ เป็นรอบใหญ่ด้วยนะครับ
<chuckles>
เพราะลงเยอะจริงๆ ก็เหลือ สิบเอ็ดบาทยี่สิบ ที่ปิดไปเมื่อวานนะครับ Earnings Preview ของเราไตรมาส สี่ เนี่ยก็คาดว่ากำไรจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาทนะครับ พลิกจากขาดทุนปีที่แล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้าน แล้วก็ year Q on Q เนี่ยมันจะแย่ลงนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าไปดูจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเพราะว่าไตรมาสที่แล้วเนี่ยมันมีกำไรพิเศษจากการขายตัว แอล พี ซี แอล ให้กับ Thai Tap Water นะครับ แปดร้อยสิบสี่ ล้านบาท ถ้าตัดตรงนี้ไปเนี่ยมันไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ไตรมาสสี่มันจะเป็น seasonal ที่เอ่อ drop นิดนึงอยู่แล้วด้วย Q on Q เพราะว่าจะไม่มีรายได้พิเศษจากเงินปันผลบริษัทลูกนะครับในไตรมาสสี่ เพราะส่วนใหญ่เอ่อปันผลมันจะเข้าไตรมาสสอง แล้วก็ไตรมาส อ่า สาม ช่วงนี้กันนะครับ ก็ถ้าเกิดดู earnings ทั้งปี ปี สองพันยี่สิบหก สองพันยี่สิบเจ็ด จริงๆเราปรับ earnings ขึ้นนะครับผมตัว core earnings นะ แต่ถ้าดู bottom line เนี่ยเอ่อ year on year มันจะลด ยี่สิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันมีรายได้พิเศษ อ่า กำไรพิเศษจากที่ขายให้ Thai Tap Water ที่เรียนไปนะครับ แต่จริงๆ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านที่ deliver ได้ในปี สองพันยี่สิบหก ที่เราทำ forecast เนี่ยจริงๆก็ถือว่าเป็น earnings ที่ดีนะครับ ถ้าดูที่ core
อืม
forward พี อี ก็เหลือแค่ แปดจุดสี่ เท่านะครับ สำหรับใช้ earnings ปี สองพันยี่สิบหก แล้วก็ dividend yield เนี่ยอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ก็ ก็ไม่ได้น้อยนะครับ backlog ปัจจุบันที่อัปเดตกับบริษัทเนี่ยก็ เอ่อ แตะ หนึ่งจุดเจ็ด แสนล้านนะครับ ก็จะเป็นตัวที่มี backlog เยอะกว่า STECON นะ เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึง
อืม
backlog depth เนี่ยมันอยู่ที่ สี่จุดสองห้า ปีเลยนะครับ หมายความว่าไม่ต้องรับงานใหม่เนี่ยมันก็ยังรับรู้รายได้ไปได้อีกเรื่อยๆนะครับ
อืม
แล้วก็ผลกระทบจากการเมืองที่ไม่แน่นอนเนี่ยเรามองว่า backlog ที่มันใหญ่ขนาดเนี้ยมันทำให้ผลกระทบตรงเนี้ยมันควรจะน้อยลงไปด้วยซ้ำนะครับ
อืม
แล้วก็คือส่วนใหญ่เนี่ยการเมืองที่มันเปลี่ยน
<clears throat>
เปลี่ยนผ่านไปมาหลายๆรอบเงี้ยโอเคโปรเจกต์มัน delay แต่ที่สุดแล้วส่วนใหญ่โปรเจกต์พวกเนี้ยมันเอ่อก็คืออยู่ใน pipeline ที่รัฐบาลอยากจะลงทุนอยู่แล้วนะครับพวกงบลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยมันแค่ delay ไปเท่านั้นนะครับก็ที่สุดแล้วก็น่าจะมานะครับก็แนะนำซื้อนะครับเอาอัปเกรดราคาเหมาะสมขึ้นด้วยนะครับจากที่เรา
อืม
reflect กับที่เราปรับ earnings เพิ่มขึ้นนะครับส่วนหนึ่งก็มาจากการปรับ gross margin เพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับก็ราคาเหมาะสมขึ้นมาอยู่ที่ สิบเก้าจุดหนึ่ง บาทนะครับอัปเกรดจากเดิมที่ สิบแปด บาทก็ upside เนี่ยที่ราคานี้เนี่ยย่อมาเยอะมากอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
อืม
ก็ดูใน paper ได้นะครับ preview ก็ตัวของรายได้การก่อสร้างในไตรมาส สี่ เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสัก หมื่น ล้านนะครับ แล้วก็กำไร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านนะครับ
อืม
ส่วนโปรเจกต์ในที่ ซี เค มองว่าเป็น potential project เนี่ย มูลค่าก็อีกเยอะมากนะครับงานในมือมันอยู่แล้ว
อืม
backlog เนี่ย หนึ่งจุดเจ็ด แสนล้าน ซึ่งอย่างที่บอกว่า backlog debt เนี่ยมัน สี่จุดสองห้า ปีเลยนะครับ
อืมใช่
ไปได้อีกยาว เอ่อ อาจจะมีเพิ่มเข้ามาอีกนะครับ มูลค่า เจ็ดจุดห้าเจ็ด แสนล้านบาทเลยที่เป็น potential project นะครับ แล้วก็มี potential ที่จะได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็ต้องบอกว่ามันมีความกังวลเรื่องของตัว อ่า delay ของตัว budget ปี สองพันยี่สิบเจ็ด เนี่ยก็ถ้าสมมุติว่าการตั้งรัฐบาลล่าช้าอะไรต่างๆเนี่ยก็เชื่อว่าผลกระทบคงไม่ได้เยอะ delay ออกไปสุดท้ายมันก็ต้องปล่อยออกมาอยู่ดีก็อาจจะอ่าอาจจะ
ใช่
late ไปสักสามเดือนหกเดือนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเชื่อว่าสุดท้ายก็ได้กลับมานะครับในปี สองพันยี่สิบเจ็ด
ใช่ครับ คือเราไม่ concern เท่าไรแล้ว เพราะว่า backlog debt มันค่อนข้างลึก
อืมครับ
มาก ๆ อยู่แล้วนะครับ ตัวของประมาณการที่เราปรับนะครับ ก็จะมีปรับ gross margin ดีขึ้นนะครับ ในปี สองพันยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยเป็น เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เอ่อ เพื่อที่จะ reflect สองพันยี่สิบห้า จริงๆเราก็ปรับขึ้นด้วย เพราะว่า actual มันดีขึ้นนะครับ
อืม
ก็จะ deliver กำไร ก่อนหัก กับ อ่า ก่อนรวมกำไรพิเศษเนี่ย มันก็จะดีขึ้นประมาณสัก เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในปี ยี่สิบหก แล้วก็ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็ เอ่อ ดีขึ้นนะครับ เลยอัปเกรดราคาเหมาะสมขึ้นไปด้วย ก็ชอบตัว ของ ซี เค นะครับเป็นหุ้นที่แบบลงมาแนวรับแถวๆ
อืม
low เลยนะครับ บางตัวก็หลุด low ไปแล้ว ก็ผมว่าก็เก็บได้นะ ถ้าตัวที่มันพื้นฐานดีนะครับ
อืม
ตอนนี้หุ้นไทยผมว่าแรงขายมันตกใจไปนิดนึงนะครับ อีกตัวหนึ่งที่เชียร์ขึ้นมาจะเป็น Event Play นิดนึงนะครับ แต่เดี๋ยว เอ่อ cross check มุมมองกับพี่ก้องก็ได้ แต่อันนี้เป็นวิวผมแล้วกันนะครับ
อืม
วันนี้พี่ก้องจะมาพูดประเด็นที่ เอ่อ Plan B คุณทรัมป์ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
ใช่
เอ่อ สำหรับการตัดสิน แต่อันเนี้ยเลือก Event Play ก่อนที่จะมีการตัดสินเลย คือผมเลือกธีมปีนี้อีกครั้งหนึ่งก็คือธีม Trade War De-escalation นะครับ
อืม
คือคิดว่าไอ้การตัดสินรอบเนี้ยมันน่าจะตัดสินเป็นโทษกับคุณทรัมป์
อืม
นะครับ ที่ขึ้นภาษี Universal Tariff ทั่ว ทั่วโลกภายใต้กฎหมาย ไอ เอฟ เอ เนี่ย น่าจะตัดสินว่าใช้อำนาจของประธานาธิบดีเกินขอบเขตนะครับ
อืม
ก็ปัดตกไปเนี่ย แต่ถามว่าตัวภาษียังมีอยู่ไหมมี แต่ผมคิดว่าที่มองเนี่ยมันจะเป็น sectoral tariff มากกว่านะครับ ซึ่งถ้าเป็น sectoral tariff เนี่ยผลกระทบมันน้อยลงแน่นอนอยู่แล้ว เพราะนั้นเนี่ย
ใช่
sector อย่าง industrial estate ที่ concern กันทั้งปีปีที่แล้ว แล้วมัน underperform เนี่ย ผมว่ามันจะกลับมาเล่นเลยนะครับ
อืม
ก็ตัวเนี้ยเป็นหนึ่งในธีม Trade War De-escalation ที่เล่นในปีนี้ได้นะครับ ปี สองพันยี่สิบหก ที่ผม pick ขึ้นมา ซึ่งตอนนี้จริงๆเราก็ชอบทั้งวาและอมตะ แต่เหมือนถามพี่แนชล่าสุดเหมือนจะชอบวามากกว่า
อืม
นะฮะ นิดนึงนะครับ แต่ชอบทั้งคู่นะ แล้วก็ถ้าไปดูตัวเลข เอฟ ดี ไอ ไหลเข้าปีที่แล้วนะครับ ในเชิงที่ apply เข้ามาเนี่ย จาก B กับ บี โอ ไอ เนี่ยมันเยอะมากนะครับ
อืม
ยังทำ new high ต่ออยู่ที่ หนึ่งจุดสามเจ็ด แสนล้านบาทนะครับ ก็ยังสะท้อนความสนใจในการลงทุน แล้วก็ถ้าเกิดรัฐบาล เอ่อ เป็นตามที่เรา expect จริงๆนะ เป็นชุดคุณอนุทินเนี่ย แล้วก็เอารัฐมนตรีชุดเดิมนะครับอย่างพาณิชย์เป็นคุณศุภจีเนี่ย
อืม
ก็จะเห็นว่านโยบายค่อนข้างจะสนับสนุนวาและอมตะเลยนะครับก็คือจะ
อืม
turn ไอ้ตัวเม็ดเงินที่ไหลเข้ามายังไงให้เป็นเม็ดเงินลงทุนจริงนะครับ
อืม
ซึ่งผมมองว่าส่วนหนึ่งที่ยังชะลอเนี่ย ก็คือรอนโยบายคุณทรัมป์เนี่ยแหละ อาจจะเป็นการตัดสิน ไอ เอปา คืนนี้ อีกส่วนหนึ่งด้วยเนี่ยก็คือบาทมันแข็ง
อืม
พอบาทมันแข็งเนี่ยเข้ามาลงทุนเนี่ย มันก็สินทรัพย์ในประเทศไทยเรามันก็จะดูแพง
อืม
เป็นพิเศษนะครับ เมื่อเทียบกับสกุลเงินต่างประเทศนะครับ แต่ว่าเรื่องบาทแข็งเนี่ยผมว่ามันจะค่อยๆเบาบางลงไปในช่วงกลางปีแล้ว ตรงนี้ก็น่าจะเห็น Sales Pick up ในปีนี้ขึ้นได้นะครับ
อืม
จากที่หลายๆคนชะลอไปจากปัจจัยคุณทรัมป์แล้วก็บาทแข็งด้วยเนี่ย เอ่อ ซึ่งอันนี้มันจะตรงข้ามกับบริษัทไทยที่ไปลงทุนต่างประเทศนะ
อืม
เราจะเห็นว่าปีที่แล้วเนี่ยช่วงบาทแข็งเนี่ยมีเห็นลงทุนต่างประเทศค่อนข้างเยอะ อย่างเมื่อวานก็มีข่าว บี กริม ไปลงทุนต่างประเทศนะครับ
อืมใช่
เพราะว่าเป็นจังหวะ timing ที่ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าปีนี้เราคิดว่าน่าจะอ่อนแล้ว แล้วก็จะดีกับวาในทางอ้อมด้วยนะครับ เรื่องของค่าเงินบาท ก็ earnings ปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยมันก็จะอยู่ที่ สามพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ล้านนะครับ ก็ลดลงนิดนึงนะครับ แต่ว่าหุ้นมันก็ de-rate มาพอสมควรแล้ว forward พี
อืม
อี ก็ สิบสามจุดห้า เท่า dividend yield ประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ ถ้ากำไรได้ประมาณนี้นะครับ ทางบริษัทเองก็ยังมั่นใจนะครับว่าจะสำหรับเป้าเขาในการที่จะโอน สองพันสามร้อยห้าสิบ ไร่เนี่ยในปีนี้เนี่ยก็น่าจะยังทำได้นะครับ ถ้าความชัดเจนของภาษีมากขึ้น ก็แนะนำซื้อครับ ราคาเหมาะสม สี่จุดเก้า หุ้นตอนนี้อยู่ที่ สามจุดหนึ่งสี่ บาทนะครับ ก็ upside ประมาณ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่นี้มีรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ย ก็เดี๋ยวมาพูดกันด้วยนะครับ เอ่อ อันแรกก่อนเลยก็คือสำหรับ Outlook Property เราก็ออกไปแล้วแหละก่อนหน้านี้นะครับ
อืม
ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเราจะ prefer ตัวที่เป็นกลุ่มห้างสรรพสินค้ามากกว่านะครับ ที่มีพื้นที่เป็น Commercial เนี่ยกับตัวที่เป็น Industrial Estate อย่างเช่นวาอมตะนะครับ พวกนิคมเนี่ยน่าจะ สองตัวนี้น่าจะ outperform เทียบกันเองในกลุ่ม property ทั้งหมดโดยรวมนะครับ ส่วนกลุ่มที่น่าจะยังแย่อยู่เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่อยู่อาศัยนะครับ residential อย่างเช่น เอ่อ พวก Land and House นะครับ พฤกษาศุภาลัยพวกนี้อันนี้คือกลุ่ม residential นะครับ แต่ก็ยังมีตัวที่ buy อยู่บ้างนะ เพียงแต่ว่ามันก็จะมี hold มี sell ผสมเข้าไปในนั้นด้วยนะครับ
อืม
อย่างเช่นตัวที่ buy อยู่ตอนนี้ก็จะมีตัวศุภาลัย เอ พี แล้วก็ Siri นะครับ แล้วก็ sell จะเป็นตัว แอล พี เอ็น พฤกษา Holding นะครับ ส่วน hold ก็จะเป็น Land and House กับตัว Q House นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวกลุ่มห้างสรรพสินค้าและ Industrial Estate เนี่ย เราจะเป็น buy หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอมตะ วา แล้วก็ ซี พี เอ็น นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Outlook ภาพใหญ่ก่อนนะครับ สำหรับมุมมอง Property ในปีนี้ของเรานะครับ แต่จุดหนึ่งที่ทำไมวันนี้ผมเลือกเชียร์อมตะมากกว่า วาเนี่ย เอ่อ พูดผิด เลือกเชียร์ วา มากกว่าอมตะนะครับ คือที่น่าสนใจคือ exposure ของ วา เนี่ยมันอยู่ใน เอ่อ segment ที่มี potential ล้อไปกับ mega trend นะครับ อย่าง บี วาย ดี เนี่ยก็กวาดไปค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว ตอนแรกที่
อืม
อี วี เข้ามาในไทยเนี่ยเข้าใจว่า วา ก็กวาดไปได้เยอะมากนะ
อืมใช่
คือแทบจะทั้งหมดเลยแหละนะครับ ก็อันนั้นก็เห็น นำไปอันนึงแล้วนะครับ ส่วนขาอีกอันนึงที่เห็น exposure เยอะกว่านะครับ sector mix ของ วา เนี่ยตัวกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็เทคโนโลยีเนี่ยเยอะกว่าอมตะด้วยนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยผมว่าก็ เอ่อเป็น positive อันหนึ่งนะครับที่ mix ของเขาอยู่ในอุตสาหกรรมที่ค่อนข้างจะทันสมัยแล้วก็เอ่อล้อไปกับ mega trend นะครับอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ อมตะแค่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดไปดูภาพทางด้านขวาก็ที่บอกไปว่าปีที่แล้วเนี่ย เก้า เดือนปี สองพันยี่สิบห้า เท่านั้นเนี่ยก็มีการ apply กับ บี โอ ไอ เนี่ยประมาณ หนึ่งจุดสามเจ็ด แสนล้านเลยนะครับก็ยังทำ new high เทียบกับปีที่แล้วทั้งปีด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นความสนใจในไทยมันก็ยังมีอยู่นะครับถ้าเกิดความเชื่อมั่นค่าเงินบาทมันเริ่มอ่อนนะครับแล้วก็เรื่องของภาษีมัน ชัดเจนมากขึ้นที่คุณทรัมป์จัดการอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าเม็ดเงินลงทุนก็เตรียมพร้อมที่จะไหลเข้าในปี สองพันยี่สิบหก ด้วยนะครับก็น่าจะเห็นการโอนอะไรต่างๆได้นะครับ ส่วนมาพูดถึงค่าเงินบาทนิดนึงเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า บาทของเราเนี่ยมันแข็งค่าผิดปกติเหมือนกันนะครับถ้าดูตอนเนี้ยเอ่อเราจะดูผ่านตัวของ
อืม
อาร์ อี อี อาร์ นะครับหรือ Real Effective Exchange Rate เนี่ย จะเห็นว่ามันแข็งที่สุดเอ่อตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลยนะก็ถือว่าแข็งค่ามากๆนะครับถ้าเทียบกับอัตราดอกเบี้ยที่เป็นขาลงแล้วก็แนวโน้มส่งออกที่มันก็ยังมีดาวไซด์อยู่บ้างเนี่ย
<chuckles> อืม
มันถือว่าแข็งผิดปกตินะครับอันนี้ก็เป็นอีก indicator นึงที่แบงก์ชาติเอาไว้ดูนะว่ามันแข็งผิดปกติไหมนะครับซึ่งเอ่อของเราเนี่ยมองว่าณตอนนี้มันมีโอกาสที่จะอ่อนมากกว่าแข็งไปมากกว่านี้นะครับ แล้วก็ดูถ้าดูสังเกตนิดนึงเนี่ยมันก็เป็นแนวต้านด้วยนะขึ้นมาแถวๆหนึ่งร้อยหกสำหรับตัว อาร์ อี อี อาร์ เนี่ย ก็มักจะปรับลงนะครับ แล้วถ้ามาดู Fundamental นิดนึงเนี่ยตัวเส้นประสีดำเนี่ยก็คือส่วนต่างของอัตรา ดอกเบี้ยพันธบัตรสิบปีของสหรัฐลบกับของไทยนะครับซึ่งสเปรดเป็นบวกมานานมากแล้วนะครับซึ่งตามหลักแล้วจริงๆเนี่ย
อืม
ถ้าดอกเบี้ยเรายังต่ำกว่าเขาเนี่ยมันก็ไม่ควรทำให้บาทมันแข็งมากนะครับเพราะว่า capital outflow ไป หา yield ในประเทศ ยู เอส มันก็จะมากขึ้นนะครับแต่อันนี้มันก็คือตรงกันข้ามเลยนะครับซึ่งแนวโน้มถามว่าเป็นยังไงเนี่ยตัวของสเปรดมันก็คงอาจจะลงบ้างนะเพราะเราเห็น bond yield ไทยมันเริ่มขึ้นแต่ bond yield สหรัฐมันมันนิ่งๆนะครับแต่ต่อให้ตัวสเปรดสิบปีของสหรัฐกับไทยมันลงเล็กน้อยเนี่ย
อืม
ยังไงก็ตามมันก็ยังเป็นสเปรดเป็นบวกนะครับดอกเบี้ยเขาก็น่าจะยังสูงกว่าเราอยู่แล้วนะครับ ก็อันนี้เป็นอันหนึ่งที่ค่อนข้างจะชี้ให้ชัดว่า ตัวค่าเงินบาทมันไม่ควรแข็งขนาดนี้นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือแนวโน้มของเส้นสีแดงเนี่ยก็คือ current account นะครับ เรามี front load ไปมันพุ่งไปสูงมากนะครับในปีที่แล้ว แต่ตอนนี้เรา expect ว่าไอ้ผลของ front load เนี่ยมันจะทำให้ current account ปีนี้มันแย่ลงนะครับเพราะมัน
อืม
front load ไปก่อนนะครับ รวมถึง outlook เองเนี่ยเรื่องส่งออกอะไรต่างๆ ก็ดูควรจะชะลอลงจากภาษีนะครับ แล้วก็บางส่วนเนี่ย competitive advantage เราก็น้อยลงด้วยเทียบกับประเทศที่แข่งขันกันในอาเซียนนะครับ อันนี้มันก็เอ่อเป็นเป็น downside ตรงนั้นนะครับ ซึ่ง current account ส่วนหนึ่งก็รวมถึงเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยนะ
อืม
ซึ่งหลังๆเนี่ยบาทแข็งคนไทยเที่ยวเยอะมากช่วงนี้นะครับ
ใช่
ผมว่าก็จะเป็น pressure อ่ากับตัวมันจะถือว่านับเป็น import นะในเชิงของตัวเลขเป็น service import นะเวลาเราเราไปเที่ยวต่างประเทศ
อืม <coughs> อืมใช่
นะครับ ก็จะกดดันเรื่องของค่าค่าเงินอีกนะครับ ก็รวมๆแล้วคิดว่าบาทควรจะอ่อนนะครับ ซึ่งวิวของ อี เอส ยู ล่าสุดเนี่ยก็มองว่าเฉลี่ยทั้งปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยควรจะอยู่ที่ สามสิบสองจุดเก้า บาทต่อดอลลาร์นะครับ ณ ตอนนี้มันก็แข็งเกินไปจริงๆ อยู่ประมาณสัก สามสิบเอ็ดจุดห้า นะครับ
อืม
Outlook จี ดี พี เป็นอันหนึ่งที่ผมก็ยังไม่ได้พูดก็คือมันก็ดูแย่ลงในปีหน้าค่า
อืม
หนึ่งจุดหก นะครับ แล้วในเชิง seasonality เนี่ยจะเห็นว่าบาทมันก็จะเริ่มอ่อนในเดือนกุมภานะครับ ไอ้ค่าเฉลี่ยที่อยู่ด้านล่างของแต่ละเดือนนี้ย้อนหลัง สิบ ปีนะครับเดือนกุมภามักจะอ่อนจนถึงเดือนเมษาเลยนะครับ
อืม
เฉลี่ยเอ่อเดือนละประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่มันก็จะแข็งปลายปีกับเดือนมกราเป็นเป็น
อืม
seasonal อย่างนี้ทุกครั้งเลยนะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดบาทกลับมาอ่อนเนี่ยผมว่าหุ้นที่เล่นเป็น direct ก็คือเล่นหุ้นส่งออกนั่นแหละนะไม่ว่าจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าตัวที่เป็นอย่าง ไอ ที ซี เอ ไอ ก็ได้นะครับแต่ตัวหนึ่งที่ได้ประโยชน์ทางอ้อมเนี่ยแล้วการ
อืม
turn รายได้ของ บี โอ ไอ ที่เข้ามาเนี่ยผมว่าถ้าบาทมันเริ่มอ่อนมา make sense มากขึ้นเนี่ยเม็ดเงินที่จะเข้ามาลงทุนจริงมันก็น่าจะมากขึ้นนะอาจจะเห็นการโอนที่ดีขึ้น
อืม
ซึ่ง indirect benefit ก็จะเป็น sector นี้ด้วย industrial estate นะครับก็ค่าเงินบาทตอนนี้อยู่ประมาณ สามสิบเอ็ดจุดห้า นะครับ ไตรมาสหนึ่งแล้วเนี่ยเอ่อพอเข้าเดือน สอง เดือน สาม ผมว่าน่าจะค่อยๆอ่อนค่า
อืมใช่
นะครับ ก็ตัวไหนที่เกี่ยวกับบาทอ่อนผมว่าก็น่าน่าเล่นเป็นธีมในช่วงนี้นะครับ แต่เลือกวันนี้เป็นตัววาก็เก็งเอ่อเรื่องของ Trade War De-escalation Theme ด้วยนะครับ เดี๋ยวดูว่าตลาดจะกลับมาเล่นธีมนี้จริงไหมนะครับ
โอเคเอ๊ะเหมือน เอฟ ไอ ดี เอฟ ที่เราจะพูดสไลด์มันไม่อยู่เดี๋ยวเราพูด
พูดกันเลยก็ได้ครับพี่มน
อ่าได้
ก็ตัวของที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับเขาปรับตัวเงินส่งเข้ากองทุนฟื้นฟูเนี่ย เอฟ ไอ ดี เอฟ เหลือ ศูนย์จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยปกติเดิมทีคือถ้าตามปกติคือ ศูนย์จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ก็ลดลงประมาณ
ครับ
สิบสี่ basis point นะครับก็เคยเห็นทำแบบนี้แล้วแหละนะครับแต่ตรงเนี้ยเราไม่ได้มองเป็น
อือฮึ
positive นะครับบางที่อาจจะมองเป็น positive
ใช่
จริงๆแล้วเรามองว่ามันเป็นการไฮไลท์ว่า เดี๋ยวจะมีมาตรการช่วยลูกหนี้ตามมาอีก
อืม
นะครับ ซึ่งที่เราติดตามตัวเลขมาโดยตลอดเนี่ย มาตรการช่วยลูกหนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น negative เสียมากกว่ากับแบงก์นะครับ
ใช่
แม้ว่าจะลดการส่งเงินเข้ากองทุนก็จริงเนี่ย
<coughs> อืม
แต่ผลกระทบ net ๆ แล้วก็น่าจะเป็นลบนิดหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น
อือฮึ
earnings ของแบงก์เนี่ยเราก็ยังยืนเหมือนเดิมนะว่า เอ่อ กำไรพิเศษจากตลาดพันธบัตรน่าจะหายไปพวก
อืม
investment gain through พี แอนด์ แอล เนี่ยหายไปนะครับ
อือฮึ
แล้วก็ เอ่อ นิมแคบลงนะครับ เพราะดอกเบี้ยก็ยังลดอยู่
อืม
แล้วก็จะมาเจอเรื่องของ เอ่อ การแทรกแซง regulatory pressure เข้ามาอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเราเลยไม่ได้มองว่าตัวของ
ใช่
เอ่อ ที่ลดเงินส่งเข้ากอง
อืม
เอฟ ไอ ดี เอฟ เป็น positive เหมือนที่ตลาดมองนะครับแต่ถามว่า
อือฮึ
negative มากไหมก็คงไม่ได้ negative มาก
ใช่เพราะมันนิดเดียวแหละ
ใช่ เพราะว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าปีที่แล้วก็เคยทำอยู่แล้วที่เป็นมาตรการช่วยลูกหนี้นะครับ
อืม
แล้วผมคิดว่า
อืม
อ่า รัฐบาลชุดใหม่เข้ามาก็น่าจะออกมาตรการช่วยลูกหนี้ด้วยนะครับ
ซึ่งอันนี้ก็เชื่อว่าน่าจะมีผลทางอ้อมกับกลุ่ม Finance ที่ช่วงนี้ลงมาเหมือนกันนะครับ
อืม
เพราะว่ามันจะมีเรื่อง regulatory นี่แหละที่อาจจะต้องออกมาประมาณว่าให้ช่วยลูกหนี้ให้อะไรเนี่ย ซึ่งกลุ่ม อ่า non bank เนี่ยพวก Finance ก็จะโดนเหมือนกัน ก็แบบต้องอาจจะต้องไปช่วยต้องไปอะไร
ครับ
ซึ่งก็เป็นในเชิง negative sentiment ด้วย แล้วก็มันจะลามไปถึงเรื่องของการโอกาสลดดอกเบี้ยที่เคยคุยกันว่าครั้งแรกของการประชุมในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย ทางกนง.อาจจะลดดอกเบี้ย พอมันมีเรื่องเนี้ยมาตรการอะไรต่างๆเนี่ย โอกาสลดดอกเบี้ยมันจะลดลงหรือเปล่า คนก็ไปเก็งเรื่องนั้นด้วย ก็ทำให้ Finance ซึ่งควรจะได้ benefit มันก็โดนหลายอย่างเข้ามา ก็ช่วงนี้กลุ่ม Finance ก็เลย underperform ค่อนข้างแรงนะครับ ในภาพรวมก็ถือว่า flow เนี้ยที่การลด เอฟ ไอ ดี เอฟ ก็เป็นในเชิง negative ให้กับทาง Bank และ Finance
ครับ
นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะ